ครับผมสวัสดีครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันคลิปนี้มาสอนวิธีการเปลี่ยนฟอนต์ Minecraft นะครับผมจากที่สระลอยอักษรไม่สวยอ่านไม่ออกนะครับอ่านยาก ผมจะเปลี่ยนให้มันอ่านง่ายๆเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับผม โอเคครับผมจะทำให้ตัวอักษร Minecraft เป็นประมาณนี้โอเคนะครับผม จะทำให้ตัวอักษร Minecraft เนี่ยอ่านง่าย โอเคปกติคือจะสระลอยเนาะอ่านไม่สวยเนาะอันนี้เจอตัวอักษรอ่านง่ายขึ้นนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับผมว่าวิธีการทำยังไงนะครับผมเริ่มจากเข้าเว็บนะครับเข้า Google พิมพ์ว่า Better Font 1.7.2 นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับผม เข้าอันที่2ของ Smile Club นะครับ แล้วก็กดที่ Spoiler นะครับผม จากนั้นกดดาวน์โหลดที่นี่ครับมันจะลิงก์ออกไป Minecraft Forum นะครับผมรอสักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นก็จะมีเนี่ยเลื่อนลงมานิดหน่อยนะครับมันจะมีเขียนว่าดาวน์โหลดเพจนะครับโหลดตรงนี้ดาวน์โหลด add file กดลงไปปั๊บมันก็จะเด้งไปหน้า Better Font นะครับผมให้เลือกเวอร์ชันที่เราต้องการนะครับผมที่นี้ของผม 1.7.2 เนาะแล้วก็โหลดมานะครับผมมันก็จะเด้งไปหน้า add file ขออภัยนะครับคลิปนี้อาจจะสอนเร็วหน่อยเพราะว่าตอนนี้มีเวลาจำกัดเนาะ กด skip ad นะครับผมมันก็จะเข้าไป media file นะครับจากนั้นก็กดโหลด แต่ตอนนี้ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วเนาะก็ เดี๋ยวมันจะอยู่ใน นี้ของผมโหลดมา นี่ครับ 1.7.2 Better Font 1.1.3 นะครับผมให้เราทำการเอาไฟล์ที่เรามาเนี่ยคลิกขวา Copy นะครับผมจากนั้น ให้เรากดตรงคีย์บอร์ดเราดูบนคีย์บอร์ดแล้วนะมันจะมี Control กับ Alternate ใช่ไหมครับแล้วตรงกลางมันจะเป็นไอ้รูป Windows เนี่ยเห็นไหมไอ้รูปหน้าต่างเนี่ยให้เรากดไอ้หน้าต่างเนี่ยค้างไว้กับตัว R แล้วปล่อยปุ๊บมันจะขึ้นข้างล่างมาเห็นไหมครับผม run โอเคให้เราพิมพ์ว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม app data แต่พิมพ์เราผมนะเปอร์เซ็นต์ตามนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์แล้วกดโอเค ปรับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบหน้าต่างนี้นะครับผม ให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์ .minecraft ข้างบนครับผมแล้วก็ จะเห็นโฟลเดอร์ mod ในที่นี้ Minecraft ของคุณต้องลงแบบ Forge นะครับผมใครไม่มีโฟลเดอร์ mod ผมแนะนำให้ลบโฟลเดอร์ .minecraft นี้ออกก่อนแล้วไปโหลด Minecraft SKV มานะครับผมแล้วมันจะให้เลือกว่าติดตั้งแบบไหนมันจะมี Original Forge แล้วก็ TMI ให้คุณเลือกแบบ Forge ก็ได้หรือแบบ TMI ก็ได้แล้วให้ผมแนะนำนะ แบบ TMI เดี๋ยวเพราะว่ามันจะได้ลง Too Many Item มาให้แล้วด้วยนะครับผม เข้าไปปั๊บมันมีโฟลเดอร์ mod ใช่ไหมกดเข้าไป แล้วก็ให้เราเอาไฟล์เมื่อกี้มา Ctrl V หรือเพจลงในนี้ปั๊บ มันก็จะขึ้นมา หลังจากนั้นให้คุณเข้าเกมนะครับ หรือถ้าเปิดเกมอยู่แล้วให้ปิดเกมแล้วเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ฟอนต์ของคุณก็จะเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยหมดแล้ว โอเค ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ เป็นไงก็ขอให้สนุกกับการเล่นครับ สวัสดีครับผม